น้อยคนนักที่จะรู้ว่าธนาคารกรุงเทพ มีส่วนร่วมในการส่งเสริมและปกป้องพระพุทธศาสนามาหลายสิบปี เพราะส่วนมากเราก็จะเห็นปฏิทินของธนาคารกรุงเทพ ที่มีสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลาม แล้วก็จะช่วยกันโจมตี ดิฉันเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมต่อองค์กรนะคะ ก็เลยอยากจะนำเสนอสิ่งดีๆ โครงการดีๆ ที่ธนาคารกรุงเทพได้จัด เมื่อวานนี้นี่เองวันที่ 3 กรกฎาคม ธนาคารกรุงเทพจัดพิธีฉลองพระเปรียญธรรม 9 ประโยคประจำปี 2566 ร่วมถวายมุทิตาธรรมแด่พระภิกษุสามเณร รวม 60 รูปที่สอบได้ ฉลองพระเปรียญธรรมปีที่ 50 ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน นำโดยคณะกรรมการธนาคาร นายสิงห์ ตังทัศวัสดิ์ ประธานฝ่ายฆราวาส นายอมร จันทรสมบูรณ์ นายโชคชัย นินเจียรสกุล และนายสิริ จิรพงษ์พันธ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงาน จัดพิธีฉลองพระเปรียญธรรม 9 ประโยคต่อเนื่อง เป็นปีที่ 50 เพื่อถวายมุทิตาสักการะ และร่วมแสดงความชื่นชมยินดี แด่พระภิกษุสามเณร ที่มีความวิริยะอุตสาหะ ภาคเพียร ศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จเปรียญธรรม 9 ประโยค ซึ่งถือเป็นการศึกษาระดับสูงสุดฝ่ายปริยัติธรรม แผนกบาลี ของคณะสงฆ์ไทย ณ ห้องประชุมใหญ่ ชั้น 30 ธนาคารกรุงเทพ สำนักงานใหญ่ถนนสีลม พิธีฉลองพระเปรียญธรรม 9 ประโยคประจำปี 2566 นี้ มีพระภิกษุสามเณรสอบเปรียญธรรม 9 ประโยค ได้รวมทั้งสิ้น 60 รูป เป็นพระภิกษุ 50 รูป และสามเณร 10 รูป โดยมีพระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม แม่กองบาลีสนามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมทั้งได้ประทานพัด ย่าม ไตร จีวร และกล่าว สัมโมทนิยกถา แก่พระเปรียญธรรม 9 ประโยค โดยสามเณรที่สอบได้ และมีอายุไม่เกิน 20 ปี จะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับเป็นนาคหลวง และทรงรับเป็นเจ้าภาพ ในการบำเพ็ญพระราชกุศลบรรพชาอุปสมบท ให้ตามโบราณราชประเพณี ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง พร้อมได้รับพระราชทาน เครื่องอัฐบริขาร ธนาคารกรุงเทพนับเป็นภาคเอกชนรายแรก และรายเดียว ที่ได้จัดพิธีฉลองพระเปรียญธรรม 9 ประโยคอย่างต่อเนื่อง เป็นประจำทุกปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 จนถึงปัจจุบันเป็นปีที่ 50 แล้ว รวมจำนวนพระภิกษุสามเณรที่ได้รับการแสดงมุทิตาธรรม จากธนาคารทั้งสิ้น 1,859 รูป เป็นพระภิกษุ 1,560 รูป สามเณร 299 รูป ล้วนดำรงสมณเพศซึ่งเป็นกำลังสำคัญของพระศาสนา สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของธนาคาร ที่มีความมุ่งมั่น เอาใจใส่ อุปถัมภ์ บำรุง พระพุทธศาสนา เพื่อร่วมธำรงรักษาให้ดำรงอยู่สืบไป ขออนุโมทนาบุญกับธนาคารกรุงเทพ สิ่งที่ดีและเป็นมงคลเช่นนี้ ควรจะได้รับการเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับทราบ เพื่อจะได้เกิดขวัญและกำลังใจ ไม่โดดเดี่ยวนะคะ อย่างน้อยพวกเราไม่ได้อยู่ตามลำพัง ชาวพุทธส่วนมากล้วนตั้งหน้าตั้งตาที่จะปกป้อง และรักษาพระพุทธศาสนา ที่จะอุปถัมภ์อุปถากพระภิกษุสงฆ์ หน้าที่ของสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาคือ การรักษาความเท่าเทียม การรักษาสถานภาพของพระพุทธศาสนา การรักษาสถานภาพของพระภิกษุสงฆ์ให้ยืนอยู่ได้ด้วยความสง่างาม โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร ด้วยตัวตนของท่านเอง ดังนั้นกฎหมายที่จะร่างควรจะต้องมีข้อหนึ่งที่ต้องคุ้มครองสถานะพระสงฆ์ ภาพเหล่านี้กิจกรรมเหล่านี้ของธนาคารกรุงเทพจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพุทธศาสนิกชนอีกจำนวนมาก จะหันหน้ามาช่วยกันปกป้อง รักษาสถานภาพ จุดยืนของชาวไทยพุทธให้ยั่งยืนสืบต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ